ลูกอกตัญญู ฟ้าที่กำลังทำงานหนักในร้านอาหารของครอบครัว ฟ้า พูดกับตัวเอง ฉันจะดูแลพ่อและแม่ให้ดีที่สุด ฉันจะทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว พ่อ มึงเอาข้าวมาให้กูหน่อย แม่ ใช่ กูก็หิวแล้ว มัวแต่ทำอะไรชักช้าอยู่ได้ ตัดมาที่ฟ้ากำลังให้เงินพ่อและแม่ พ่อ หยิบเงินจากมือฟ้า มึงให้เงินกูน้อยเกินไป กูต้องการมากกว่านี้ แค่นี้มันจะไปพอยาไส้อะไร ฟ้าพยายามอธิบาย พ่อคะ ฉันทำงานหนักมากเพื่อหาเงิน ฉันไม่สามารถให้เงินพ่อแม่ได้มากขนาดนั้น เงินมันหายาก เงินเท่าที่มีก็ให้พ่อแม่ไปจนหมดแล้วนะคะแหมแค่นี้ทำเป็นบ่น ตอนที่พวกกูเลี้ยงมึงไม่เห็นบ่นสักคำ มึงไม่รักพวกกูแล้วหรือไง ทำไมแค่นี้มึงให้เงินพวกกูไม่ได้ ไอ้ลูกเวรอยากให้พวกกูลำบากมากหรือไง ตัดมาที่พ่อและแม่กำลังช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า พ่อ ถือของใช้ราคาแพง ซื้อแต่ของดีๆให้ตัวเอง ไม่เคยคิดถึงลูกตัวเองที่กำลังทำงานหนักอยู่เลย แม่ ถือกระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแบรนด์เนม สวยมาก และพากันกินเหล้าเล่นการพนัน ตัดมาที่ฟ้ากำลังทำงานหนักในร้านอาหาร ฟ้า พูดกับตัวเอง ฉันลำบากมากเลย ฉันทำงานหนักมากเพื่อหาเงิน ให้พ่อแม่และพ่อแม่ไม่คิดจะสงสารฉันบ้างเลย ไม่เคยถามฉันบ้างเลยว่าเหนื่อยไหม เพื่อนเข้ามาในร้าน ฟ้า แกควรดูแลตัวเองบ้าง แกไม่ควรให้พ่อแม่ใช้เงินของแกจนหมด ฟ้าพยายามอธิบาย เรารู้แต่เรารักพ่อแม่มาก เราไม่อยากให้พ่อแม่ลำบาก จนกระทั่ง พ่อแม่ขอเงินฟ้าแต่ฟ้าไม่มีให้ พ่อก็เลยตบหน้าฟ้าอย่างแรง ฟ้าได้แต่ร้องไห้เสียใจที่พ่อและแม่ไม่เคยเห็นความดีของเธอเลย ฟ้าเลยตัดสินใจจะไม่ทน เพราะมันถึงขีดสุดที่ฟ้าจะทน ฟ้าเลยตัดสินใจเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน ฟ้าพูดกับตัวเอง ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะออกจากบ้านนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พ่อ มึงจะทิ้งกูหรือไง ไอ้ลูกเวรแม่ ใช่ ไอ้ลูกอกตัญญู แล้วหลังจากนั้นที่ไม่มีฟ้าอยู่ที่บ้านแล้ว พ่อแม่ก็ได้รับบทเรียนของการอดอยาก โดนเจ้าหนี้ตามมาทวงเงิน จนต้องหนีหายเปลี่ยนที่อยู่ไปหลายที่ และไม่ได้ข่าวอีกเลย และแล้วฟ้าก็ได้งานที่บริษัทใหม่ บริษัทที่ใหญ่มาก ฟ้า ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ฉันมีความสุขมากเลย ฉันได้ทำงานที่ฉันรักและมีเพื่อนใหม่ๆ ไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ ฟ้ากำลังยิ้มและมีความสุข และพูดกับตัวเอง ฉันมีความสุขมากเลย ฉันไม่เคยรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อน มันโล่งมากจนรู้สึกว่ามันดีจริง ๆ เพื่อนคนใหม่เข้ามา เธอเป็นคนดีและมีความสามารถ ต่อจากนี้ขอให้ชีวิตเธอมีแต่ความสุขนะ จบด้วยฟ้ามีบ้านใหม่หลังใหญ่มีความรักที่ดีและครอบครัวที่อบอุ่น ก็จบกันไปแล้วค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกตัญญูเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรมีขอบเขตจนไม่ทำให้ตัวเองลำบาก และพ่อแม่ที่ดีไม่ควรเอาเปรียบลูก ควรให้ชีวิตที่ดีแก่ลูก ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากลูกตลอดเวลา ถ้าชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วทุกคนคิดว่าฟ้าอกตัญญูไหมคะ แสดงความคิดเห็นมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรืออยากฟังเรื่องราวแบบไหน คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ